สวัสดีครับผม สวัสดีทุกๆคน สวัสดี เอฟ ซี แอดมินทุกท่าน พามาดูต้นมะละกอ มาดูสิ่งแปลกปลอมของต้นมะละกอต้นนี้ครับผม มะละกอต้นนี้สายพันธุ์ฮอลแลนด์ แล้วก็มาดูต้นนี้ครับผม มาดูต้นนี้ ดูสิ่งแปลกปลอม <laughs> จะบอกว่าเป็นความเชื่อนะครับผม เราก็ไปอะไรมากไม่ได้ ความเชื่อของคนโบราณ ก็คืออันนี้ผ้าซิ่นเนี่ยเป็นผ้าซิ่นของคุณแม่ของป้าหญิง ป้าหญิงก็คือเพื่อนบ้านผู้ใจดีที่เห็นหน้าเห็นตากันนั่นแหละครับผม เขาบอกว่าเป็นเอามามัด ต้นเนี้ยป้าหญิงเอาให้คุณยายให้ยายศรีมามัดตรงนี้ เพื่อที่จะให้มันเป็นลูก ให้เป็นลูกดกๆ เออเป็นลูกดกๆ ตามความเชื่อเนาะ แล้วก็ว่าอะไรก็ไม่ได้เนี่ย เป็นผ้าซิ่นของ ผ้าซิ่นของคุณแม่ของ ของป้าหญิง แต่คุณแม่คุณป้าหญิงก็คงไม่ เอ่อ แกก็ไม่ได้อยู่แล้วแหละ เออ โห เก็บไว้ได้ เก็บไว้ดีๆมากเลยนะ ผ้าซิ่นเนี่ย โอ้โห เป็นที่ระลึกของคุณแม่แก แกก็ไม่ได้อยู่แล้วล่ะ คุณแม่คุณยาย ป้าหญิง อืม เนี่ย ต้นมะละกอเนี่ย ดูซิมันจะมีดอกมีลูกให้เห็นไหม แล้วเนี่ย จริงๆหน้านี้เป็นหน้า หน้าหนาว เพราะฉะนั้น การติดดอกของพวกผลไม้อะไรต่างๆ มันค่อนข้างที่จะ จะ จะ จะยากนิดนึงนะฮะ แต่ว่าความเชื่อครับผม ความเชื่อจะทำให้ต้นมะละกอตัวนี้ออกลูกดกได้ไหม <laughs> ดูพี่น้อง นี่แหละ เดี๋ยวก็ได้กิน เดี๋ยวได้เห็นผลครับผม ไม่ได้ด้วยกล ก็ต้องเอาด้วยมนต์ ไม่ได้ด้วยมนต์ก็ต้องเอาคาถามาเล่นด้วย อ่า ทำไมต้น ต้นนั้นไม่มัดล่ะ ต้นนั้นทำไมไม่มัดอ่ะ อ่าฮะ เออ น่าจะมัดด้วยสักสองต้นเลย ต้นนั้นก็ยังไม่มีดอก ต้นนี้ก็มีดอกแล้ว โอเคครับผม นำความเชื่อมาเล่าสู่กันฟังเนาะ เจอกัน อี พี ต่อไปครับผม อาจจะมีอะไรแปลกๆมา